สิบเดือนแล้วมั้งเฮาบ่ได้พอ
บอกบอกแน่บักได้ด่าผมบล็อกผมบล็อกมันไปหมดเลย
เออ
บักได้ด่ากูบล็อกไปหมดเลย
แม่นแม่น
อืมมึงอย่ามาด่ากูนะกูบอกให้นะ
เออ
นี่นี่บักนี่บักนึงเนี่ยบักสวัสดีนี่
เดี๋ยว เออเดี๋ยวบอกไอ้มอ
เดี๋ยวผมจัดการมันเนี่ยผมจะ เออมันว่าผมนินทาเจ้าเดี๋ยวข่อยข่อยมีแต่คนด่าเดี๋ยวข่อยบล็อกมันหมดเลย
เออเออ เดี๋ยว บอกไอ้มอดบล็อกให้มันบ่
เออบ่ต้องบ่ต้องบล็อกเดี๋ยวผมบล็อกเองเดี๋ยวผมบล็อกเองเดี๋ยวผมบล็อกมันเองเออ
เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวบอก ว่า เออเดี๋ยวไอ้มอดบล็อกให้
เออบ่ต้องไปบล็อกข่อยเดี๋ยวข่อยจัดการเองมันบ่ได้เกี่ยวมันบ่ได้ด่าเจ้ามันบ่ได้ด่าเจ้าข่อยอ่านเฟซเจ้าแล้วไปไปไปเจ้าทายเอาหน้าเจ้าเอ้ย
เออ ถ้าไป ห้าม เออ ถ้าผู้ใดมาด่านายอันเด้อว่าเดี๋ยว
เออ
ไอ้มอดสิบล็อก
บ่ต้องบล็อกก็ได้เจ้านะข่อยสิบล็อกเอง
เออ เออ เออผู้ใดด่านายอันน่ะนายอันสิบล็อก
ฝากบอกเด้อครับบนแฟนครับผมเด้อมันด่าผม
เออ
ไปไกลๆตีนเลยครับอย่ามาเบิ่ง
<laughs> สุดยอด <laughs> ครับเห็นว่าได้ยินบ่ครับนั่นนายอันบอกแล้วเด้อ
อืม
ผู้ใดมาด่าเนี่ยว่าน่ะสิถือบล็อกไปอัตโนมัติเลยว่าซั่นน่ะเออ
มันบ่ฮู้จักว่าเฮาดีอิหยังก็ซื้อให้กินอิหยังก็ซื้อให้มอดกิน
เออ เออเออ
มึงเอาด่ากูให้จะแตกกูคุ้ยเอ้ย
แม่นเดี๋ยวมันมันมันระบายอยู่ช่องไอ้มอด
เออแทนที่
เออ
เออแทนที่แทนที่มันอาจสินับถือสนับให้กำลังใจเฮาเด้
เออ เออ เออ
มันนะมันว่าเฮาไอ้บ่ให้ไอ้ว่าข่อยบ่เลี้ยงเจ้านะข่อยเลี้ยงเจ้าทุกเรื่อยเลย
เออ
มันว่าเป็นเงินเจ้าเสียเงินแต่เงินข่อยเด้อสิบอกให้เด้อ
เออ แทนที่สิมาย่องอ้ายมันมันมันมีแต่มาด่าตัวไหม
แม่นแม่นครับ
คำคอมเมนต์เข้ามาเว้าเพื่อนอันตลอดเลย
แม่น นี่บักบักนี่คืออันบักเออบักนาเดียดนี่ก็ด่านี่เดี๋ยวข่อยข่อยสิจัดการมันนี่
เออ เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวอ้ายจัดการให้
ข่อยบล็อกมันเลยบักนาเดียดนี่บักกล้วยนี่
เออ
มึงหนีไกลๆสุนตีนเลยบักนาเดียด
เออ เออ ใน YouTube นี่ยายเห็นแน่นบ่
เอออย่าให้กูเห็นใน YouTube เด้อ
YouTube เออ
กูเข้าไปอ่านเฟซไอ้มอดเดี๋ยวมึงบักได้อีได้ด่ากูเดี๋ยวกูบล็อกไปหมดเลยล่ะ
เออ เออ
กูไปมันเข้ามาเบิ่งเลย
กระฉวดแน่นอนวะครับ
เออ
โอเคเดี๋ยวอ้ายก้อยหอยก่อน
บอก ครับเออ
แต่นี่นายอันเนี่ยนะเอาจริงครับมาตรการขั้นเด็ดขาดนะครับ
เออจัดการแล้ว
เด็ดขาดนะครับเนี่ย
อ่า คุ้ยแมงเดี๋ยวบักขี้ข้านพวงบักนาเดชผู้มียะตีบอกกูคุ้ยมาหากูเดี๋ยวนี้เลย
เออ เออ อ่าใช่
มึงมาหากูเดี๋ยวกูบล็อกมึงเลยเด้มึงบ่ได้เข้ามาเพี้ยนกูแท้
อ่า อ่า
มึงมันแฟนคลับกูนะบักนาเดชนะมึงอย่าว่ากูบ่ได้อ่านมึงเฟซเขาบักมอดนะ
อ่าอ่า อ่า
บักอันบักค่อยเสียกนี่บักกระดากูบักเพี้ยนี่บักเด้วะเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยอ่านมันกันด่าหลายคนเดี๋ยวข่อยจัดการมันล่ะแฟนคลับซุ่มนี่มันแฟนคลับข่อยดอก
อ่าติดตาม อ่า บ่เห็นใน YouTube บ่
เออ มันบอกใส่ร้ายข่อยเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยจัดการมัน
เออเออ
เดี๋ยวกูจัดการมึงเออนี่บักบักวลิตนี่เดี๋ยวกูจัดการมึงเดี๋ยวบักกล้วยนี่
อ่าอ่า ว่าเขาคิดถึงอันเขาคิดเออเขาแล้ว
บักเกียวบักเกียว
เขาพูดนั่นเฉยๆ
กันขันดานี่บักเกียวบักเกียวเดี๋ยวข่อยจัดการมัน
เออ
เจ้าเจ้าไล่ไล่ไปเลยไล่ไปเลย
เออโอเคเห็นไหมครับ